สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนที่เม้นมานะคะ ที่ถามว่า ETH หรือ Ethereum ตอนนี้ดิ่งมากๆ มันจะไปอยู่ที่ไหนหรอครับ ถ้าจะว่าไปในตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าแทบทุกตัวของเหรียญคริปโตอ่ะต่างพากันย่อลงมาหมดเลยนะคะ หรือว่าบางคนก็ใช้คำว่ามันดิ่ง มันก็ลงมาจริงๆอะค่ะ ถ้าหากว่าเรามาดูที่ตัว Ethereum นะคะ เรามาเริ่มกันที่ Time Frame Week กันก่อนนะคะ Time Frame Week นะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็คือในอาทิตย์นี้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ จะเห็นว่าแท่งสัปดาห์เนี่ยเป็นแท่ง แท่งแดงอะ แท่งยาวลงมาเลยนะคะ ทีนี้คำถามที่ถามว่าตอนนี้มันดิ่งมากแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนหรอครับ คำตอบของเรานะคะ ถ้าหากว่าตอบแบบว่า อ่า ไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องของการนับคลื่น เราจะตอบแบบภาษาบ้านๆแล้วกันเนาะ ก็คือว่า คุณคิดตามนะ ก็คือถ้าหากว่าเวลาคุณไปไหนอะค่ะ เดินทางไปไหน แล้วทีเนี้ยคุณเกิด อ่า จำได้ว่าคุณลืมของไว้ค่ะ เป็นของที่สำคัญด้วย คุณก็ต้องกลับเอามาเอา มันก็คือเหมือนกันนะคะ เมื่อกราฟเวลามันวิ่งขึ้นไป ในแทบทุกคลิปเลยนะคะ ที่เราจะพูดเสมอว่าเวลามันขึ้น มันจะไม่ขึ้นทีเดียวพรวดๆ เวลาเช่นเดียวกัน เวลามันลง มันก็ไม่ลงทีเดียวพรวดๆเหมือนกันค่ะ เวลามันขึ้น มันก็ต้องมีการพักตัวเอาแรง ก็เหมือนกันค่ะ อย่างที่เราเคยบอกเนาะว่า อ่า ผู้เล่นน่ะ มันไม่ได้เล่นใน time frame เดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะมีตั้งแต่ time frame เล็กจนถึง time frame ใหญ่ ในแต่ละ time frame อะค่ะ มันก็จะมีคนที่ถือของไว้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาทำกำไร หรือว่าเขาพอใจในกำไรค่ะ เขาก็จะขาย ขายเมื่อของเขาหมดเขาก็จะลงมาเอา ยิ่งถ้าเป็น time frame ใหญ่ค่ะ มันก็จะเป็นเจ้าตลาดหรือว่าสถาบันการเงินหรือว่า อ่า สถาบันใหญ่ๆ หรือว่าวาฬ เขาก็จะเข้ามาเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างตอนเนี้ยถ้าเรามองก็คือว่า ถ้าหากเป็นใน time frame week นะคะ ถ้าใครเคยดูกราฟ time frame week ใน อ่า ก่อนหน้าที่เราเคยทำมาแล้วเนาะ ถ้าหากเรานับไม่ผิดตรงนี้เป็นคลื่นที่หนึ่งนะคะ สอง สอง เอ สอง บี แล้วก็ สอง ซี ถ้าหากว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะขึ้นไปทำเป็นคลื่นที่ สาม เอ ใหม่อะค่ะ คลื่น สาม เอ เนาะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะขึ้นไปทีเดียวเลย ถ้าใครนับขึ้นเป็นนะคะ ก็จะเข้าใจว่าในการที่เวลา อ่า ในแต่ละคลื่นจะขึ้นไป มันก็จะมีการทำคลื่นย่อยขึ้นไปลงมา แล้วก็ไปแบบนี้เรื่อยๆ ถูกไหมคะ ถ้าอย่างสมมุติว่าเรานับคลื่นไม่ผิดนะคะ ตรงนี้ ขึ้นไปเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นไป สาม แล้วลงมา สี่ ถ้าหากว่าเรานับขึ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าคนที่นับ Elliott เป็นนะคะ หรือว่าใช้ Fibo เป็นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะหาจุดเข้าได้อยู่นะคะ ก็คือการหา อ่า ถ้าตรงนี้เป็น หนึ่ง เป็น สอง แล้วนี่เป็น สาม จริง แล้วก็เป็น สี่ เอ สี่ บี แล้วก็ สี่ ซี คุณก็น่าจะกาง Fibo ที่จะหาจุดเข้าของ สี่ ซี ได้ แต่ก็อย่างว่านะคะว่าทุกอย่างอะค่ะ มันจะมีจุดที่ อ่ เขาเรียกว่าอะไรที่ที่ลืมไว้ ยิ่งถ้าเป็น time frame ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกเจ้าตลาดหรือว่าเป็นพวกวาฬตัวใหญ่เนาะที่เขาเล่นกัน ก็หมายความว่าเราก็ต้องมาดูว่าตรงไหนบ้าง ที่มันเป็นจุดที่อ่ามันสมเหตุสมผลที่เขาจะมาเก็บควบคู่กับ Fibo ที่เราตีขึ้นไป อย่างถ้าเรามอง time frame week ตรงนี้ค่ะ ถ้าเรามองตรงแท่งเขียวเห็นไหมคะสามสัปดาห์เขาขึ้นไปเป็นเหมือน clean traffic เลย เพราะนั้นมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเก็บอ่ากลับลงมาเอาของ ซึ่งถ้าหากว่าจะพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือเหมือนกับเป็นการรักษาสมดุลของกราฟตรงนี้นั่นเองนะคะ เมื่อมันขึ้นมันก็มีการพักเพื่อที่จะมาเก็บคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดีคือซื้อไม่ทันนะคะก็ลงมาเก็บลงมาเอาอ่าลงมาเอาราคาที่เขาลืมทิ้งไว้นะคะ แต่ทีเนี้ยตอนนี้มันยังอยู่ข้างล่างนี่อีกนะคะ แท่งเขียวที่ยังอยู่ข้างล่างมี Fair Value Gap ที่เปิดทิ้งไว้ตรงนี้ ก็ต้องรอดูต่อไป ถ้าใครคิดว่าจะเข้า all in เลยจริงๆอะค่ะ ก็คงต้องรอสัญญาณที่ว่าแท่งเทียนแดงเขาจบแล้วมันมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนต่อไป แต่ในกรณีที่คนที่คิดจะแบ่งไม้เข้าค่ะ คุณก็ลองใช้ Fibo ในการกางแล้วก็วัดหาจุดที่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นสามจริงแล้วก็เป็นสี่นะคะสี่ถ้าเป็นสี่ตรงนี้เป็นสี่ซิกแซกเราก็ลองหาดูว่าจุดจบของเขาอะค่ะมันควรจะอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็แบ่งไม้เข้า ตรงนี้น่าจะโอเคกว่า แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นประเภท ดี ซี เอ เข้านะคะ คุณก็อาจจะอ่ะซื้อในจุดที่คุณพอใจ แล้วก็รอต่อไปให้มันวิ่งขึ้นไปแล้วถึงจุดที่คุณพอใจขายคุณก็ต้องขายนะคะ ถ้าหากว่าคุณถึงจุดที่ต้องขายแล้วคุณไม่ขายค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาแบบนี้ได้ แล้วก็จะทำให้คุณเสียดายกำไร จากคำถามนี้คิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ว่า คือกราฟวิ่งขึ้นไปแล้วน่าจะเห็นกำไรแล้ว แต่คิดว่าเขาน่าจะไปเลย แต่ลืมคิดไปว่ากราฟมันไม่ได้ขึ้นทีเดียวพรวดๆมันจะต้องย่อลงมา อาจจะสูญเสียกำไรตรงนี้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเงินคุณเย็นพอนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเหรียญของเขาก็มีคุณเขาเรียกว่ามี value มีคุณค่าของเขาเนาะ ก็ สถาบันทางการเงินหรือว่าเจ้าใหญ่ๆเขาก็ให้ความเชื่อถือแล้วก็ถือกันไว้อยู่นะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้หาจุดเข้า ถ้าคุณยังถืออยู่นะคะ ก็แค่หาจุดเข้าในตรงราคาที่คุณพอใจหรือว่าราคาที่ดีที่สุด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า demand zone ตรงตำแหน่งที่เจ้าชอบเข้าค่ะ หาให้เจอแล้วก็คุณเข้าตรงนั้น แล้วคุณก็จะได้กำไรเพิ่มต่อไปนะคะ